อ่ะทีนี้เรามาดูข่าวสารต้องบอกว่าอย่างที่ท่านรองพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าบุรีรัมย์เราเมืองแห่งกีฬา
ครับ
เราเริ่มต้นกันกับงาน MotoGP ที่กำลังจะ
ครับ
เกิดขึ้นในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมนี้ แต่จริงๆเนี่ย ทั้งนักแข่งทีมงานนะคะผู้ดูแลทีมต่างๆ เขาเดินทางกันเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
ครับ
เพราะว่า 12 13 ที่ผ่านมาเขามี รอบของการทดสอบสนาม
ทดสอบ ไม่ใช่ทดสอบสนามอย่างเดียว
เก็บคะแนนด้วยใช่ไหมคะ
เขา เอารถใหม่ๆต่างๆเนี่ยมาทดสอบแล้วก็เลือกคัดเลือกรถว่าเอารถใหม่หรือว่าเอารถที่อะไรพัฒนาแล้วเนี่ย
เลือก อืม
รุ่นไหนแบบไหนเนี่ยนะครับมาลงแข่งขันนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ยี่ห้อของตัวเองต่างๆยี่ห้อของตัวเองไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
คือ ลงสนามแล้วเนี่ยก็พัฒนารถไปเรื่อยๆว่าทำอย่างไรที่จะเอาชนะคู่แข่งได้
อืมค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นการคัดเลือกรถที่จะลงแข่งในสนามจริงด้วยนะครับ
ค่ะ
แข่งจริงจริงๆเนี่ยก็คือวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึงวันที่
กุมภา
2 มีนาคม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยถือได้รับเกียรติเป็นการรอบแรกของ
เป็น
สนามแรกของการแข่งขันในปี
ใช่ค่ะเป็นสนามแรกของปี
2025 นะครับซึ่งมีทั้งหมดถึง
ค่ะ
22 สนาม
22 สนามค่ะ
นะครับ มีผมดูแล้วมีทั้งสเปนออสเตรียมีอะไรโอ้เยอะมากเลยนะครับหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับทั่วโลกอิตาลีต่างๆมีหมดเลย
มีหลากหลายประเทศค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ปกติเนี่ย
นะครับ
ประเทศไทยของเราเนี่ยจะได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยประมาณสนามที่ 17 18 นะคะ เกือบจะท้ายๆเลยแต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีมากที่เราเนี่ย
ครับครับครับ ครับ
ได้เป็นเจ้าภาพสนามแรก
ครับ
แล้วก็พอเราเป็นสนามแรกปุ๊บก็จะมีกิจกรรมในไทยเราเนี่ยเยอะนะคะ
ใช่ใช่ สนามแรกก็ได้โอกาสเห็นรถใหม่ๆที่พัฒนาขึ้นใหม่ๆอีกมากมายเลยนะครับเพราะว่านักแข่งมาทั่วโลก่
ใช่ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าปีนี้เนี ยมีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะท่านรองคะ
ใช่ครับ ผมอิจฉาคุณบุรีรัมย์ด้วยนะ
เป็นยังไงคะ
คุณบุรีรัมย์เนี่ย โอ้มาดูกันแบบอะไรนะ
ติดขอบสนามด้วย
เออก็คือ อะไรอ่ะวันเมื่อวันที่ 12เนี่ย
ค่ะ
ผู้ว่าท่านปิยะปิจนำนะครับแล้วก็ผมแล้วก็รองผู้ว่าเกรียงศักดิ์นะครับแล้วก็ปลัดจังหวัดนายอำเภอต่างๆนะครับ
ค่ะ
ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ผู้แทนสนามช้างต่างๆนะครับก็ร่วมไปร่วมต้อนรับคนที่มาชมนะมาชมของการก็เรียกว่าการทดสอบความพร้อม
ค่ะ
season test นะครับเมื่อวันที่
ค่ะ
12 13 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็ถือคึกคักมากผมเข้าไป สนามครั้งแรกเนี่ย ผมว่าอะไรมันอย่างเนี้ยบางทีเสน่ห์ของการแข่งรถอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงเนี่ยเสียงที่มันกระหึ่มเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมว่าโหมันจริงๆเลยนะ มันจริงๆเพราะผมเพิ่งเข้าสนามแข่งขันในครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ ภายในสนามนี่แบบ
ความ รู้สึกไอ้เหี้ย มันสุดยอดจริงๆมันจริงๆอ่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยหรือเปล่าคะท่านรองคะโอ้ครั้งแรกเลยที่ได้มา
ครั้งแรก ผมว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของการแข่งขันก็คือนอกจากความเร็วแล้วคือไอ้เสียงมันที่มันกระหึ่มนี่แหละมันจริงๆมันจริงๆครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นแบบพี่น้องแฟน แฟนนักบิดเนี่ยโหได้ไปอยู่ติดขอบสนามได้ถ่ายรูป
ใช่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  ใช่
อวดกันลงแบบโอ้ยเห็นแล้วแบบอิจฉามากเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่แล้วก็ใกล้ชิดกับแฟนคลับด้วย
ครับ ครับ
นะคะถ้าลองไปบรรยากาศโอ้คึกคัก
คึกคักคนเยอะคนเยอะและผมคิดว่าช่วงวันที่28กุมภาถึงวันที่2มีนาเนี่ยแค่ผมลง Facebook ไปเนี่ยมีคนสนใจเข้ามาเยอะเลย
ค่ะ
นะครับคนสนใจเข้ามาเยอะเลยแล้วก็มีเรื่องตลกนะครับ
ค่ะ
ก็คือ ท่านรองมีตั๋วแบบทะลุมิติไหมพวกนี้ไอ้พวกนี้ก็มีด้วย <laughs> ใช้คำที่ดีเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ตั๋ว
ต้องแบบโอ้แต่ละคนนี่ก็จะอยากมาค่ะท่านรองคะแต่ว่าก็จะมีบัตรเนี่ยหลากหลายราคาแล้วก็มีสถานที่ให้นั่งชมเนี่ยเป็นหลายสแตนเชียร์นะคะแฟนนักบิดเนี่ยเขาแต่ละคนนี่วิ่งจองบัตรกันตั้งแต่วันแรกแล้ว
ครับครับผม แต่ในหลายสแตนเทียเนี่ยก็มีพื้นที่ของคนบุรีรัมย์นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ต้องจ่ายโอ้โหน่าอิจฉาจริงๆโอ้โหอะไรขนาดนี้
เป็น ทีมงานเนี่ยที่ได้เข้าไปทำงานตรงนั้นเนี่ยก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศด้วยทุกๆปีเดี๋ยวปีนี้ท่านรองก็จะได้ไปดูอีก
ครับ ครับ ครับ
คอยดูบรรยากาศวันจริงท่านรองจะต้องได้มาเล่าอีกแน่นอนเลยว่าโอ้โหบรรยากาศการจัดงานแข่งขันในวันจริงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ ครับ โอ้สุดยอดมาก
ตื่นเต้นกว่าวันที่12
และ
13อีก
แค่เห็นการทดสอบที่สั้นเทสเนี่ยผมถือว่าสะใจเอ้ยมันจริงๆนะครับอย่าลืมนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
MotoGP รายการ PT Grand Grand Prix of Thailand 2025 นะครับวันที่
กลางปีค่ะ
28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมนะครับณสนามช้าง International Circuit
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็เชิญชวนพี่น้องเรา
บุรีรัมย์ นะครับ เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ที่ไหนที่เขาชวนมาในอย่าละโอกาสนะครับอย่าเฉยนะครับมันมากผมบอกให้รู้
ใช่ค่ะ
<laughs> มันมาก
ค่ะพี่น้องเราเนี่ยมีส่วนร่วมค่ะท่านรองคะนอกจากจะมารับชมเป็นแฟนคลับที่มารับชมแล้วเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เราพี่น้องเราเนี่ยที่จะมีทีมอาร์คมีทีมดูแลแบบว่าเป็น
นะครับ ครับ
ทีม ไกด์นะคะที่จะพา
ครับ
นักท่องเที่ยวที่มาแนะนำสถานที่ต่างๆ ไทยบุรีรัมย์ของเราเนี่ยพี่น้องเราเนี่ยมีส่วนร่วม หลายๆด้านหลายๆส่วนเลย
ครับ ครับ
นะคะทั้งด้านของการประชาสัมพันธ์ด้านของการดูแลผู้ที่มางานนะคะแล้วก็อีกหลายๆส่วนพี่น้องเราได้มีส่วนร่วมกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็ภาคค่ำนี้มีกิจกรรมด้วยใช่ไหมท่านรองคะ
ภาคค่ำมีกิจกรรมด้วยนะครับ
ค่ะ
มันเริ่มตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 20 นาฬิกาภาคค่ำเนี่ยโอ้โหน่าสนใจมาก
ค่ะ
วัยรุ่นเลยนะครับเอาใจวัยรุ่นเลย
สำหรับ
นะครับหรือว่าคนรุ่นเราก็ไม่แน่ใจ <laughs> นะครับ
<laughs> ก็ไปดูได้ค่ะท่านรอง
วันที่ 28 เนี่ยนะครับวงดนตรีดังเลยนะ Marketeer
ค่ะ ค่ะ
นะครับโจอี้ภูวสิทธิ์
ค่ะ
แล้วก็พาราด็อก
ค่ะ
นะพาราด็อกเนาะ
ใช่ค่ะพาราดอกค่ะ
พาราด็อกนะครับพาราด็อก
วันที่ 28ใช่ไหมคะ
นะครับ 28 นี่
28อ๋อ28วันที่ 28
28 นี่ Marketeer
ค่ะแล้วก็วันที่ 1 มีนาคมนะว่า
มีอะไร
เดือนนี้เนี่ยมีถึงแค่ 28 กุมภาพันธ์
มี Fucking Hero ด้วย
ใช่ค่ะ Fucking Hero ค่ะค่ะแล้วก็คืนวันที่
วันที่ 8 นะครับ
1 มีนาคม
หนึ่ง ครับ
ค่ะก็จะมี
มีมาร์เก็ตเทียแล้วก็โจอี้ภูวสิทธิ์นะครับวันที่2มีนาคม
ค่ะ ค่ะ พาราดอกค่ะใครที่เป็นแฟน
พาราด็อก นะครับ
ศิลปินนะคะก็มาร่วมกิจกรรมก็ได้
อัน นี้ไปสับนี้รู้ในวงนี้รู้ไหมวัยรุ่น
หนูไม่ค่อยรู้ <laughs> หนูไม่ค่อยรู้จัก
<laughs>
อันนี้น่าจะเป็น
บอยอะไรทีเจอะไร เหรอ
น่าจะเป็นของคนนี้ค่ะ
อ่านผิดแล้วอายเขาเนี่ย
นะคะ
บอยทีเจ
<laughs> แต่ท่านใดที่เป็นแฟนคลับอยู่
บอยทีเจนะครับ
น่าจะรู้อยู่นะคะ
อันนี้วันที่28นะ28
ใช่ค่ะกิจกรรมเยอะนะตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำเลยทีเดียวมีมวยด้วย
ครับ ไม่พอ มวยด้วย
ค่ะเป็นยังไงคะ
มวยด้วยนะครับวันเสาร์ที่1นะครับมีนาคมเนี่ย โอ้หลายคู่เลยศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทย
ค่ะ
นะครับอันนี้บริเวณนอกสนามแข่ง
ใครที่เป็น อยู่ค่ะค่ะอยู่บริเวณ
ครับ
ในสนามแต่ว่าจะมีส่วนของการจัดกิจกรรมอยู่สำหรับแฟนมวยนะคะก็สามารถที่จะไปชมกันได้นะคะกับศึกมวยไทย
ครับครับครับ ครับ ครับ
วิถีถิ่นไทย
ครับ
นะคะไปดูกันได้เลย
มีอยู่1 2 3มีอยู่8คู่เลยนะครับ 8 คู่เลยนะครับ
8 คู่ค่ะโอ้คู่แบบคู่ไฮไลท์หน่อยเนี่ยก็น่าจะคู่แรกไหมคะ มีถ่ายทอดสดด้วยค่ะ
ในถ่ายทอดสดตั้งแต่คู่หา
ตั้งแต่คู่ที่
นะครับ
5 เป็นต้นไปนะคะโอ้ก็จะมี
เพชรสมานเพชรศิลา
เพชรค่ะ
เพชรสมานสอสมานกาเมนและก็เพชรศิลาวออุรชาเพชรสังวานสอสมานกาเมน
ค่ะ
เพชรสยามจอพัทริยานะครับฉัตรพลอย
ค่ะ
พอหอมกลิ่นเป็นฤทธิเดชกับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับ
ค่ะ
วุฒิกร สวนน้ำทางคีรี นะครับแล้วก็กับราชเดช TN มวยไทย
ค่ะใครที่เป็นแฟนมวยท่านลองชอบไหมคะ
นะครับ ชอบที่ชอบมวยไทย
ค่ะต้องไปดู
วันนี้ชอบมากเพราะว่าผมถือว่าเป็นสุดยอดศิลปะการต่อสู้แล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
ในความเป็นผู้ชายเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเรียนรู้เรื่องมวยเยอะนะครับ
อืม ท่านลองต้องไปให้ได้นะคะ
ต้องไปได้
ไปตั้งแต่เช้า <laughs> ยันค่ำไปเลยค่ะ
<laughs> นะครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของงาน MotoGP ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในวันที่
ครับผมใช่ ครับผม
28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมนี้เชิญชวนทุกท่านนะคะไปเชียร์ไปดูนะคะหลายท่านบอกว่าไม่มีบัตรทำยังไงไม่เป็นไรไปดูบรรยากาศภายในงานก็ได้
ครับ บอกว่าไม่มีบัตรแต่คนบุรีรัมย์โคตรโชคดีเลยผมบอกให้
<laughs> ค่ะ
นะครับ
ก็ไปเจอกันที่นั่นเดี๋ยวท่านรองก็จะไปเหมือนกันแล้วก็ครั้งต่อไปจะมาเล่าบรรยากาศของการจัดงานให้ฟังด้วย
ครับไป ตอนนี้ติดต่อมาเยอะผมอะในเรื่องของงาน MotoGP เนี่ยนะครับแล้วก็
ใช่ไหมอยากมาชมใช่ไหมคะ
ลูกสาวผมขนาดที่ว่าจะขอมาด้วยอยู่กรุงเทพอะ
ค่ะ
จะขอมาดูด้วยนะครับ
ค่ะท่านรองก็ต้อง พาลูกสาวไปดูให้ได้นะคะ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะท่านรอง
ครับผม